วันนี้บิวจะพาทุกคนไปออกบูธครั้งแรกของน้องบอนดี้เจลลี่กัน แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูเบื้องหลังการเตรียมตัว แล้วก็พาไปงานอีเวนต์ครั้งแรกของน้องบอนดี้เจลลี่ด้วยแอบบอกว่างานนี้เนี่ยมีแบรนด์ดังๆต่างๆ มาร่วมงานเพียบเลยทุกคน ซึ่งบิวเนี่ยเป็น CEO ตัวน้อยนะทุกคนดีใจมากๆ ที่แบบเราได้เห็นโลโก้ของบอนดี้เจลลี่เนี่ยอยู่บนหน้าจอร่วมกับแบรนด์อื่นๆ ที่เราชื่นชอบต่างๆ มากมายเลย เรียกว่าเป็นความประทับอกประทับใจสุดๆ อันดับแรกเราจะมาเริ่มที่ concept ของการจัดบูธนะก็คืออยากให้เป็นร้านผลไม้เหมือนเวลาทุกคนไปซื้อผลไม้เลยประมาณนั้นเลย เพราะว่าน้องบอนดี้เจลลี่รสชาติทุกรสเนี่ยผลไม้หมดเลยทั้ง 7 สูตร และนี่ก็เป็นเบื้องหลังที่น้องๆทีมบอนดี้นะเขาไปจัดบูธกันตั้งแต่เช้าเลย พอจัดเสร็จแล้วบูธเราก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็จะเป็นการเริ่มงานก็จะมีเพื่อนๆ influ ต่างๆ เข้ามาในงาน Sale Here ซึ่งเป็นการร่วมกิจกรรมสนุกๆตามบูธต่างๆ ซึ่งจะบอกว่างานนี้เนี่ยจัดได้ดีมากๆเลยทุกคนคืองานน่ารักสนุกสนานอบอุ่นมากๆแล้วบูธของเราเนี่ยก็คือจะมีกิจกรรมจับไข่รับของรางวัลด้วย ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาอุดหนุน support แล้วก็มาร่วมสนุกกันในครั้งนี้ด้วยนะ ส่วนพอช่วงบ่ายบิวก็ได้รับโอกาสที่ดีนะทุกคนได้ไปขึ้นพูดบนเวทีแชร์ประสบการณ์แล้วก็แนวคิดต่างๆของการเป็น influ ให้กับพี่น้องๆในงานต่างๆ ได้ฟังด้วย พอจบจากการที่ขึ้นไปพูดบนเวทีในฐานะ influ ก็ลงมา CEO ตัวน้อยของแบรนด์บอนดี้เจลลี่อีกครั้งบิวก็ยืนอยู่ที่บูธกับคุณธนินแล้วก็น้องๆในทีมนะทุกคน คือการที่บิวตัดสินใจมาออกบูธครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการได้แนะนำตัวให้กับเพื่อนๆได้รู้จักแบรนด์บอนดี้เจลลี่มากขึ้นในช่องทางออฟไลน์นะเพราะปกติเราก็ขายอยู่ในออนไลน์ ซึ่งระหว่างที่บิวอยู่ที่บูธเนี่ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมาขอถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยบางคนแบบมาพูดว่าติดตามเราตั้งแต่เช้านี้ EP แรกหรือว่าแต่งหน้าช่วงแต่งหน้าสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็แบบดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แบบว่าติดตามบิวมาจนถึงทุกวันแล้วก็ยังมางานนี้ support แบรนด์บอนดี้เจลลี่อีกด้วยก็ยังไงก็ขอฝากตัวน้อยนะคะแบรนด์บอนดี้เจลลี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนเลยต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับพลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งเข้ามาให้นะแล้วก็ขอบคุณงาน Sale Here ด้วยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ถ้าใครอยากให้บิวไปออกบูธอีกก็บอกมาได้นะ แต่ว่าต้องขอเวลาเตรียมตัวนิดนึงสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพาเพื่อนๆไปอีเวนต์แล้วก็ดูเบื้องหลังของการไปออกบูธอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะไปก่อนแล้ว bye.